สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงๆ ของวันที่ 13 พฤศจิกาปี 66 ค่ะ วันนี้ยายไฝมาส่งข่าวพี่น้องนะคะ อีกแล้วค่ะ วันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่อำเภอปทุมราชวงศา เมื่อคืนเล่นอยู่อำเภอวารินชำราบเนาะค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี เดินทางมานี่นะคะ ก็ฮอดประมาณเที่ยงนี่แหละค่ะ นี่ฮอดแล้วเนี่ย รถบัสมาถึงทั้ง 5 คันแล้วนะคะ วันนี้รู้สึกว่าลมแรงแล้วก็หนาวด้วยค่ะพี่น้องเนี่ย ลมหนาวลมแฮงแล้วพี่น้อง เนี่ยค่ะ กระแสลมแรงน่าจะไม่มีฝนแล้วนะคะ วันนี้หมอลำเสียงวิหคของเรามาทำการแสดงอยู่ที่อำเภอปทุมราชวงศา อยู่ในตัวอำเภอเลยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงานที่มีงานสินค้า มีของขายหลายๆ ค่ะพี่น้องเนี่ย อยู่ในงานเนี่ย อำเภอปทุมราชวงศานะคะ วันนี้นี่สถานที่ดีดีพี่น้อง แล้วก็ลมพัดเย็นสบายค่ะ คือสิบ่มีฝนแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ลมแฮงค่ะพี่น้อง นี่สังเกตเบิ่งนี่ สังเกตเบิ่งพุ้นน่ะ พี่น้องจังหวัดอำนาจเจริญเด้อค่ะเด้อ มื้อแลงอย่าลืมมาพบมาพ้อกับหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร น้องอาอาย สกุณาภรณ์ น้องดลธนาดล ศิลปินหมอลำ น้องแพรวธิดา อะไรก็อีกหลายร้อยชีวิตนะคะ มาพบพ้อกับพี่น้องชาวปทุมราชวงศาค่ะ ปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ตอนนี้ทีมงานของเฮาก็มาฮอดกันหมดทุกคันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ รถบัสก็มาฮอดถึงห้าคันแล้วค่ะพี่น้อง ทีมงานคอนวอยของเราก็มาถึงแล้วนะคะ มาฮอดมาถึงแล้วก็สิกินข้าว เข้าห้องน้ำทำธุระแล้วเพิ่นก็สิลงเวทีค่ะพี่น้อง นี่ มาถึงกันแล้วน้องๆ ก็เริ่มทยอยลงจากรถนะคะ ใครมีธุระอยากไปซักผ้าไปอาบน้ำก็จะสอบถามหาห้องน้ำอยู่ไส หม่องซักผ้าอยู่ไสก็สิพากันไปเนาะค่ะ นี่รถบัสเรามาถึงทั้งห้าคันแล้วนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง รถบัสมาฮอดทั้งห้าคันแล้ว ป๊าด บ้านหลังนี้มางามแท้ สถานที่แบบนี้นะคะ บ่จื้นบ่แฉะค่ะ เป็นสนามหญ้าค่ะ เป็นสนามหญ้านะคะ อำเภอปทุมราชวงศาเด้อพี่น้องเด้อ คุณพ่อคอนวอยเพิ่นก็กินข้าวก็มีเนาะค่ะ เห็นบ่นั่นอยู่แจนั่น เพิ่นพากันนั่งกินข้าว เพราะว่าจักหน่อยก็ต้องลงของติดตั้งเวที เพื่อที่จะทำการแสดงให้พี่น้องเราได้ดูได้ชมนะคะ บรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมาก พุ้นน่ะ ลมพัดยอดไผ่พี่น้อง รถคอนวอยมาอีกแล้วคันหนึ่ง ยังมาบ่หมดตอนนี้ค่ะ พุ้นกำลังแล่นมาคันหนึ่งค่ะ นั่นๆๆๆ เห็นบ่ค่ะ มาอีกแล้วคันหนึ่งค่ะ ไอ้เต้าบอสนกมาแล้ว รถคอนวอยมีแต่คันงามๆ แต่ว่าปีนี้สติกเกอร์ใหม่เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะ ยังใช้สติกเกอร์เก่าอยู่ นี่จังซี่บางภาพก็เก่าแน่แล้ว เพราะว่ามันใช้มาปีหนึ่งแล้วเนาะ ใช้มาหนึ่งฤดูกาลแล้ว แม่ไฝถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วแม่ไฝก็สิไปหากินข้าว ไปทำธุระแล้วก็สินอนเว็นต่อค่ะพี่น้อง มื้อแลงจั่งสิมาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม มีคุณแม่หลายๆ ท่านบอกว่าชอบแม่ไฝถ่ายคลิปแบบนี้ให้ดู แม่จะรอดูทุกวันนะ ว่าซั่น แม่ไฝก็ชื่นใจค่ะ ดีใจ ดีใจที่มีพี่น้องมาเบิ่งคลิปให้นะคะ อยากให้ถ่ายแบบใด อยากให้ถ่ายจั่งใดก็บอกแนะนำมาได้ค่ะพี่น้อง วันนี้วันที่ 13 นะคะ 13 พฤศจิกา หมอลำเสียงวิหคแสดงอยู่ที่อำเภอปทุมราชวงศาเด้อพี่น้องเด้อ จังหวัดอำนาจเจริญ มากันหลายๆ เด้อจ้า